สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Facebook Socialcam YouTube ทุกคน everybody โอเค โอเคค่ะ หลังจากที่น้องเกดทำคลิป hardcore ไปนะคะ ทุกคนก็แลดูชอบมากนะคะ กดไลค์กันใหญ่เลย ขอขอบคุณทุกการกดไลค์การกด repost การกดติดตามนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กด repost กดติดตามต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โอเค เราจะได้มีของเลิศๆโปรโมชั่นเลิศๆมาบอกกับทุกคนอีก อ่ะมา วันนี้นะคะ ออกแนวทอมทอมห้าวๆเนาะซึ่งซึ่งคลิปแต่ก่อนแรกๆแบบหวานหวานๆสวัสดีค่ะอย่างงี้ ไม่แล้วค่ะ ทุกคนชอบแบบ hardcore นะคะน้องเกดจับสูตรได้แล้วน้องเกดก็จะ hardcore ต่อไป โอเค วันนี้น้องเกดได้ไปวัตสันมา อ่า ซึ่งบอกก่อนว่า อ่ะน้องเกดมีสองร้านที่น้องเกด drugstore ที่เข้าประจำคือร้านวัตสันกับร้านบูธถูกไหมตอนนี้ร้านบูธเนี่ยเครื่องสำอางเซเว่นทีนคือพวกอย่างนี้ นะคะนำเลขสิบเจ็ดเนี่ยค่ะ ก็คือเซเว่นทีนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะโบทานิกเนี่ย พวกเนี้ยโบทานิกเนี่ย ร้านบูธเนี่ยก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ พวกโทนเนอร์อะไรเงี้ยร้านบูธซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเราเข้าไปดูเข้าไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะ โอเค แล้ววันนี้ก็จะมาพูดเอ่อเน้นหลักถึงเอ่อเรื่องของวสันต์เพราะว่าวสันต์เนี่ยวันนี้เข้าไปแล้วคือ เอ่อเข้าไปแล้วคือ ซื้อชิ้นที่สองในราคาห้าสิบเปอร์เอ้ยในราคาหนึ่งบาท ชิ้นแรกราคาปกติถูกไหมเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่าเราซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนั่นแหละ ก็คือเขาบังคับซื้อสองชิ้นถูกไหมโอเค วันนี้น้องเกดก็ได้ไปจับไอ้นี่มาเลฟลอนนะคะ อันนี้เบอร์ศูนย์แปดศูนย์สี Strawberry Shortcake นะคะ แค่ชื่อก็กินขาดแล้วปะ อ่ะ ที่ทาแล้วก็เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวทาให้ดูใหม่ ซึ่งเป็นสีชมพูขาวๆมันเป็นคอนเซปต์ของน้องเกดอยู่แล้วที่แบบชอบสีแบบโทนประมาณเนี้ยชมพูขาวๆอยู่แล้วเนาะ คือราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ชิ้นที่สอง หนึ่งบาทก็เป็น สองร้อยแปดสิบ ตกอันละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท โอ้แม่เจ้า น้องเกดก็เลยไปหารกับคนที่ตรงนั้นมานะคะ ก็ผ่านไปเลิศไหมเลิศไหมเดี๋ยวจะคอยมาบอกโปรโมชั่นดีๆแบบนี้อีกนะคะ ก็ร้านบูธซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเต็มเลยเนี่ย อย่างพวกนี้นะ อย่างที่บอกไปก็มี เนี่ย อันนี้น้องเกดก็ไปจัดมาแล้วเป็นโทนเนอร์นะคะของเขา Eye Remover ของ Botanic ก็มีนะคะ แล้วก็ อืม พวก โฟร์ ยู ทู พวก โฟร์ ยู ทู ก็ มี เอ่อ ไม่มีสิ โฟร์ ยู ทู ไม่มีนะ เอ่อ พวก อ๋อ พวกนี้นี้นี้ลดเหมือนกัน ของ Intuit นะ Intuit ก็ลดนะคะ เอ่อ ลองไปหาดูกันตาม เอ่อ วสันต์ตามร้านบูธแต่ร้านบูธตอนนี้คือของสินค้าตราบูธเนี่ย พวกเซเว่นทีหรือว่าโบทานิเนี่ยจะลดเยอะมาก โอเค คลิปนี้ไปเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมไปหาดูโปรโมชั่นดีๆกันแล้วกันเนาะ เออ แล้วก็แบบอ่ะอย่างเลฟลอนรุ่นแบบเนี้ยก็จะเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะคะ ที่เป็นเนื้อ shimmer ส่วนถ้าเป็นเนื้อ matte เนี่ยจะก็จะเหลือ หนึ่งร้ อยสี่สิบกว่าบาทมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าจะไม่ผิดนะก็ยังไม่ confirm แล้วก็พวก matte หนึ่งถึง matte เจ็ดนะคะ ตอนนี้ที่เซ็นทรัลพระรามสองเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท Maybelline ไปหาซื้อได้นะคะ Watsons นะ โอเคค่ะ อุ้ยตายมาบอกโปรโมชั่นกันเยอะแยะไปแล้วบ๊ายบาย ใครอยากถามอะไรก็ไลน์มานะชอบคุยชอบอะไรอย่างนี้กันได้นะ โอเคมาพูดคุยแบบแลกเปลี่ยนนะคะ ความเอ่อโปรโมชั่นต่างๆดีๆนะคะ ก็ไปแล้วคลิปนี้อยากถามว่าซื้ออะไรที่ไหนยังไงก็ถามได้นะคะ โอเคบ๊ายบาย ให้ดูสีปาก ชมพูขาวๆเนาะชอบ เออวันนี้แป้งแป้งเลิศมากวันนี้ใช้ของเอ่อ Beautylicious นะ ใครถามว่า Beautylicious ซื้อได้ที่ไหน ซื้อได้ที่เซ็นทรัลนะคะ แล้วก็เอ่อเพจ Beautylicious เขาว่า B E A U T I L I C I O U S Beautylicious นะคะ ที่แบบชอบจริงๆก็คืออายไลเนอร์ชอบมากๆนะคะ เนี่ยวันนี้ก็กรีดดูดิ มันดูแบบเป็นเส้นคมเดียว เอออันนี้เพิ่งกรีดเล่นเมื่อกี้นี้ ดูดิ เป็นเส้นแบบเส้นเล็กๆอ่ะ เออ เนี่ยดูสิ เป็นริ้วๆเล็กๆสวยอ่ะ โอเค ก็คลิปนี้นะ อยากจะ เอ่อ บอกกับทุกคนว่า เอ่อ ใครมีโปรโมชั่นดีๆ หรืออะไรยังไงก็มาบอกกันได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์เข้ามาติดตามนะคะ ขอให้ช่วยกดไลค์กด repost กดติดตามน้องเกดไปเยอะๆนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำเนาะ บ๊ายบาย
บายบาย